ครับก็สวัสดีครับพวกเราสองคนในรายการ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ รายการ Investment สิบ Minute เหมือนเดิมนะครับวัน
เท็น Minute ครับทุกๆทุกๆบ่าย
วันศุกร์นะครับ
อ่าสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ
ก็วันสุดท้ายปลายสัปดาห์นะครับ
ครับ
อาทิตย์นี้ก็ตลาดดู
ดูดีนะ
สดชื่นสดใสนะครับ นักลงทุนหลายคนก็น่าจะหน้าตามีความสุข
อ่า มีความสุขเราเราก็มีความสุขนะ
เออมีความสุข
อ่าเพราะว่าจะเสาร์อาทิตย์แล้ว
อ๋อเหรอครับโหจริงๆผมไม่อยากให้ตลาดปิดเลย
เราได้อยู่เสาร์อาทิตย์โอเค เอาเหรอ
นะครับอ่ะแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างมี
ที่ ไม่ใช่ที่ที่ผ่านมาอาทิตย์นี้มันมีหลักทรัพย์ตัวหนึ่งที่เข้ามาในตลาด
อ่า อ่าฮะ
มันน่าสนใจมันเป็นมันเป็น อี ที เอฟ อ่ะ
ครับ
U Hero พี่เพิ่งเห็นว่าเอ้ยปกติมันเป็นเป็นกองทุนนะเราที่เขาเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นกองทุนกองทุนหนึ่งอ่า
ครับ
แล้วก็ปกติกองทุนเราก็เล่นๆกันเนาะเราก็ถือลงทุนอยู่มันไม่มีอะไรที่แบบจะขึ้นมือกว่าขนาดนั้นปกติปีหนึ่งเราก็ได้แบบสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เก่งแล้วนะสำหรับกองทุนเนี่ย
อ่ากองทุนรวมไม่น่าจะ
แล้วมันมีตัวหนึ่งเข้ามาแล้วพี่ก็ตกใจว่าเฮ้ย
อะไรเยอะใช่ไหม
อี ที เอฟ มันมันขึ้นแรงขนาดนี้
เห็นเขาว่าเข้ามานี่พีคเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงอ่ะไอตัว
อ่า
อี ที เอฟ เนี่ยนับเป็น อี ที เอฟ ที่ร้อนแรงสุดๆในอาทิตย์ที่ผ่านมาเลยแหละ
ในสิบสองตัวที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดจริงๆมันมีมานานแล้วนะพี่ติอี
อ่า ในตลาดก็เคยมีมาบ้างแล้วแต่มันพีคมากเลยนะครับ
ที เอฟเนี่ย อ่าตัวแรกๆก็แบบ อ่าไอทีเด็กอย่างเงี้ยมันก็อยู่เก้าบาทนะเก้าบาทสิบบาทอยู่แถวเนี้ยอยู่มาสิบกว่าปีแล้ว
อืม มันก็อยู่อย่างนั้น นะครับ
ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมตัวไอตัว อี ที เอฟ ที่เข้ามาล่าสุดไอ U Hero นะ
ครับ
อ่าพอดีเราเป็นตัวแทนขายด้วย
งั้น
มันทำไมขึ้นมาร้อนแรงขนาดนี้
เผื่อถ้าใครไม่ได้ติดตามเดี๋ยวผม เล่าสั้นๆก็คือว่าเขามีเปิดจองก่อนก่อนเหมือนไอ
อ่า
พี โอ อ่ะนะครับ ก็คือจองก่อนไอตัว
อ่าครับ
U Hero เนี่ยก็เป็น โฆษณาว่าเป็นอ่าลงทุนในพวกกิจกรรมเกมมันคืออะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนะครับว่าจองสิบบาท
อ่าบริษัทอ่าที่เขา
ปรากฏว่าพอเข้าตลาดมาเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยก็มีโอกาสให้ทำกำไรถึงหนึ่งเด้งหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเด้งอ่า
เลยนะครับ ในสัปดาห์แรกที่เข้ามา
ใช่
นะหลังจากนั้นก็สนุกสนานกันไป อันนี้ก็แล้วแต่จังหวะแล้วนะครับอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อ่า ครับ
แล้ว อี ที เอฟ เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ที่เราจองไว้อะราคาเท่าไหร่มันควรซื้อหรือเท่าไหร่แล้วมันถึงควรขาย
อ่า
เออเขาดูจากไหน
น่าจะมีประโยชน์อ่า
น่าจะมีประโยชน์งั้นคลิปนี้นอกจากเรามาพูดถึงไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวอื่นๆตามมาอีกงั้นถ้าเราไปจองแล้วเราได้กำไรอ่ะเราจะรู้ได้ไงเมื่อไหร่เราควรออก
อ่า อ่าครับผม
นะครับอ่ะงั้นเรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับ อี ที เอฟ คืออะไรก่อนนะครับอ่า
อ่า
อี ที เอฟ คือกองทุนไหมนะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบนะครับ ก็คือปกติเราเล่นหุ้นเองสมมุติเราก็เข้าไปที่ตลาดไปที่เซ็ตใช่ไหมฮะเลือกหุ้นแล้วก็ซื้อเอา
ครับ
อันนี้แล้วแต่เรา
อ่า
อันนี้คือหุ้น แต่ถ้ากองทุนปกติเราจะไปจ้างใครสักคนหนึ่งนะครับ เหมือนไอ้จีเนียสอะ
อ่า
เก่งเงินเลือกหุ้นเก่ง เอาตังไปฝากแล้วให้เขาไปเลือกไปซื้อแทน อย่างนี้เรียกว่ากองทุน
อ่า
นะครับซึ่งถ้าดูถ้าดูแค่นี้กองทุนมันดูดีกว่าเนาะ
อ่าใช่ดู
นอกจากเราเป็นคนเก่งที่สุดอ่ะนั้นเราควรซื้อเองแต่ถ้ามันมีคนเก่งกว่าเราเราก็ไปจ้างไอ้คนเก่งกว่าให้เขาเลือกให้
อ่า อ่าให้เขาลงทุนให้วางแผนลงทุนให้
อันนี้น่าจะให้เขาลงทุนให้เขาอาจจะคิดค่าแรงค่าน้ำจิ้มน้ำร้อนน้ำชาสักหน่อยแต่ก็
ก็หลักศูนย์จุดเนาะศูนย์จุดศูนย์ไม่ได้เยอะคงไม่ได้เยอะมากมายอ่า
ใช่ไม่ เราไม่รวยเพราะจนจากค่าธรรมเนียมตรงนี้หรอกนะครับ อ่ะคราวนี้มันก็ดูดีถ้าเป็นกองทุนปัญหาคือไอ้พวกกองทุนพวกนี้ครับไม่เหมือนหุ้นตรงที่เราไม่รู้ราคา
ครับ
เหมือนเราไปซื้อของอะไปซื้อวันนี้อะสมมติเราไปแวะซื้อขนมมากินสั่งข้าวมาจานนึงกินเสร็จกลับบ้านถึงเย็นก็ค่อยโทรมาบอกว่าไอ้ที่เรากินไปวันนี้จานละร้อย
อ่า
ไม่รู้ราคาก่อน
อ้าวแล้ว เอ็น เอ วี อ่ะพี่ติ
นั่นแหละครับเขาจะบอกตอนเย็น
อ๋อเขาสรุปตอนเย็นว่า เอ็น เอวี
อ่าสมมติวันนี้มื้อกลางวันเลยพี่ไปกินติ่มซำมาเฮ้ยอร่อยนะกลับมาบ้านถึงเย็นก็โทรอ๋อที่กินไปมื้อนี้สามพันห้า
อ๋อรู้ทีหลัง
ไม่รู้พี่ไปกินที่ไหนนะอ่ะ
กินก่อนจ่ายทีหลัง
รู้ที่หลังแต่พี่ต้องจ่ายนะ
โอเค
มันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเราซื้อขายของโดยไม่รู้ราคานี่มันเป็นช่องช่องจุดจุดที่มัน
ไม่น่าสนใจ
เออทำให้ความสนใจมันลดลงอ่ะคือมันเก่งจริงแต่เราไม่รู้ราคาบางครั้งสั่งขายตอนเช้าคิดว่าราคาดี
อ๋อ อ๋อเห็นหุ้นขึ้นตอนเช้าพอตอนเย็นหุ้นตก
ปรากฏว่า เห็นหุ้นขึ้นตอนเช้าโทรไปสั่งเขาบอกเฮ้ยอยากขายแล้วไอ้กองทุนเนี้ยปรากฏว่าถึงเย็นมันตกแล้วตอนเย็นเขาโทรมาบอกอ๋อราคาที่ขายขาดทุน
อ่า อ่า
อ่ะถ้ารู้ขาดทุนก็ไม่ขายไง
แต่แต่เราไม่รู้
แต่ไอ้ตอนขายคิดว่ากำไรไงเพราะมันขึ้นอยู่เนี่ยมันเป็นปัญหามันไม่เหมือนหุ้นเห็นไหมฮะถ้าหุ้นมันวิ่งขึ้นปุ๊บตอนสิบเอ็ดโมงวิ่งผมขายเลย
อ่า เราได้ทันที อ่า
เดี๋ยวเย็นตกเผลอๆผมซื้อกลับ
โอเค
ถูกไหมฮะ
อ่า
นี่คือข้อเสียแต่คราวนี้ อี ที เอฟ เนี่ยพอมันเป็นกองทุนแต่มันดีกว่าเขานิดนึง อ่ะถ้าดูชื่อเขานะครับ อี ที
F
ที่ F F คือ Fund คือกองทุนถ้า
อ่า อ่า exchange คือ
อีทีอี ที พี่เคยดูหนังไหมฮะ
ไม่เกิดไม่ทันนะพี่ติ
เกิดไม่ทันผมเหมือนกันนะครับนะมันเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวมันคือกองทุนที่ไม่เหมือนชาวบ้านคือเป็นกองทุนที่
อ่าฮะ
Exchange คือไปซื้อในตลาดหุ้น
อ๋อคือจดทะเบียนในตลาดสามารถซื้อขายได้ในได้ในกระดานเลยทันที
สามารถซื้อขายได้เพราะฉะนั้น การที่เรามอง อี ที เอฟ ตรงนี้มันเหมือนกองทุนคือมีคนเก่งจัดการให้เรา
อ่า
มันเหมือนหุ้นตรงเราซื้อและขายได้ทันทีไม่ต้องไปลุ้นราคา
อ๋อไม่ต้องรอตอนเย็นที่พี่ติบอกว่าตอนเย็นอาจจะขาดทุนก็ได้นี่คือมาแก้จุดข้อเสียของกองทุนทั่วไป
ใช่ใช่ ของกองทุนเพราะฉะนั้นถ้าตอนเช้าเราเห็นว่ามันขึ้นแรง
อ๋อ
เราสามารถขายกองทุนชนิด อี ที เอฟ เนี้ย แล้วกลับไปซื้อตอนเย็นก็ได้เพราะมันจะมีราคาทั้งวันเลย
แต่เราต้องมีเราต้องมีก่อนคือ short ไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะ short short ไม่ได้ short ไม่ได้
โอเค
อ่ะยังยังไม่ถึงขั้น short แบบหุ้นหุ้นบางตัวก็ short ไม่ได้คล้ายๆกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามองในมุมนี้ผมว่ามันมีข้อดีที่คุ้มค่าน่าสนใจกับมันนะครับคือหนึ่งเขาเลือกมีคนเก่งเลือกให้นะและเราไม่เสียเปรียบเรื่องเวลา
อืม อ่าครับ ครับ
นะครับรู้ราคาเลยเนี่ยแหละครับคือความดีงามของ อี ที เอฟ ก็มันเลยมีมาเรื่อยๆในตลาดตอนนี้มีเป็นสิบแล้วใช่ไหมครับอย่างที่
สิบสองตัวรวมตัวนี้น่าจะ
สิบสองแล้วเดี๋ยวปีนี้ก็น่าจะมีมาเรื่อยๆอีกก็ ลูกค้าของ ยู โอ บี ก็คอยติดตามเดี๋ยวเราก็จะมี
ครับ
อี ที เอฟ ดีๆเด็ดๆเนี่ยมานำเสนอให้อีก
ครับผม
นะครับอ่ะคราวนี้ พอรู้แล้วว่าเราเป็นมี อี ที เอฟ เนี่ย ต่อมาก็คือว่าเอ๊ะแล้วเราจะไป ซื้อแล้วอ่ะ
ครับ
จองสิบบาท
อ่า
เปิดมามีกำไร
อ่า
ขายดีไหมอ่ะหรือเราจะถือต่อ
อ่านั่นไม่ยาก
เออมันดูยากเห็นไหมมันดูยากปกติดูหุ้นเนี่ยมันยากเพราะ
อ่า ไม่ปกติอี ที เอฟ ที่เข้าเข้ามามันส่วนมากก็จองสิบบาทเปิดมาก็ที่เราดูประวัตินะมันก็นิดๆหน่อยๆนะบวกมาสามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์คนอาจจะไม่ได้สนใจเอ่อ
อ่า ใช่ แต่บางทีเราก็เออปกติบวกสามบวกห้าไอตัวนี้มันเข้ามาสมมติวันแรกบวกยี่สิบนะ
คนขายไหม
คนขายมาอีกวัน ceiling
อ่า
อ่ะอย่างนี้เราก็ไม่รู้เห็นไหมฮะอ่ะงั้นผมมีวิธีง่ายๆมาฝาก
อ่า
อ่ะวิธีง่ายซึ่งมันเป็นวิธีที่ทีเด็ดเลยนะก็คือว่าบังเอิญ อี ที เอฟ บ้านเราเนี่ยผมผมผมเล่าอย่างนี้ก่อน ถ้าเราซื้อหุ้น เราไม่รู้หรอกบริษัทควรมีราคาเท่าไหร่ เพราะเราต้องมองอนาคตต้องตีราคานึกออกไหมฮะสมมติว่าผมซื้อบริษัทบอกเอ้ยบริษัทเนี้ยราคาหุ้นเฉลี่ยต่อหุ้นแล้วมันควรจะมี
อ่า
พี อี สิบเท่าสิบสองเท่านี่คือเราประเมินเอง
เราประเมินเองอ่า
เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนได้ตามเราประเมินนะครับแต่
อ่า
อี ที เอฟ บ้านเราข้อดีคืออย่างนี้ครับอ่ะผมให้ดูรูปนะจากในสไลด์นะครับ มันมีคนเก่งที่อยู่ต่างประเทศเขาตั้งกอง อี ที เอฟ แล้วเขาก็ไปซื้อหุ้นซื้ออะไรในต่างประเทศอ่ะผมยกตัวอย่าง U Hero เลย
ครับ
ก็คือมันมีคนเก่งที่เขาตั้งกองชื่อ Hero แล้วเขาก็ไปซื้อหุ้นเกี่ยวกับเกม
อ่า อ่า
นะซื้อหุ้นเกี่ยวกับเกมหวังจะกำไรเสร็จปั๊บของไทยก็เลยตั้งชื่อว่า U Hero ขายคำแม่เติมของว่า U เข้าไปเขา U ไปเออออกและเอาเงินที่ได้จากการขายพวกเรานี่แหละไปซื้อไอ้กองฮีโร่
อ่า ที่ต่างประเทศอีกทีหนึ่ง
ที่ต่างประเทศอีกทีเราเรียกกองอย่างนี้ว่าเป็น
อ่า
feeder fund ไปที่ อี ที เอฟ อีกที ถ้าสังเกตก็คือมันเหมือนซื้อตรงๆเหมือนเราแลกเหรียญเลยอ่ะเหมือนเราเอาตังค์แลกเหรียญแล้วก็เอาไปซื้อของ
อ่า
งั้นมันมีการการเปลี่ยนใบกันแค่นั้นเองนี่ครับจากรูปเหมือนเราเดินไปซื้อที่เมืองไทยซื้อ U Hero U Hero ได้ตังค์จากเราก็เอาไปซื้อ Hero แล้ว Hero นั้นอ่ะเขาก็ไปซื้อหุ้นอีกที
อืม
อ่ะงั้นงั้นงั้นมันประเมินราคาง่ายยังไงง่ายตรงที่ว่าไอ้ตัวฮีโร่เขาประเมินเสร็จแล้วไง เพราะไอ้กองฮีโร่อ่ะพอเขาไปซื้อหุ้นต่างๆนะครับเขาจะต้องเอามาคำนวณและประกาศ
อ่าฮะ
เอ็น เอ วี ของเขา
อ่าณสิ้นวัน
นะสิ้นวันงั้นพอเราเอาจริงๆเขา เอ็น เอ วี เขาก็ซื้อตลอดเวลาเหมือนกับเป็นอี
อ่า
ที เอฟ เหมือนเรานี่แหละงั้นงั้นพอเราไปซื้อเขาราคาเราก็เลยลิงก์กับเขาไงฮะ
อ๋อก็คือจะเท่ากันในสัดส่วนที่เงินลงทุนเท่าเท่ากัน
อ่า ในสัดส่วนเท่ากันที่ต่างเห็นภาพง่ายๆเหมือนเขาซื้อหมูอ่ะเขาซื้อหมูโลนึงอ่ะแล้วเราก็กองเรามาแบ่งขายอ่ะขีดนึงอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่าซื้อขีดหนึ่ง
ถ้าผมซื้อสิบถุงสิบขีดก็เท่ากับโลศักดิ์ศรีเท่ากันถูกไหมฮะ
อ่า
คล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเวลาเราจะประเมินราคาของกอง อี ที เอฟ เนี่ยให้เราไปมองกองที่เขาไปซื้อ
ครับ อ่า
เขาเรียก Master Fund อย่างเงี้ยเราก็ไปมองที่ตัวฮีโร่
อื
คราวนี้เวลาไปมองเอ๊ะของเราเป็นบาทของเขาเป็น
ม
ยู เอส อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงมันเทียบอย่าไปแปลงตรงๆนะบางทีอย่างที่ว่าหมูขีดหนึ่งกับโลนึงมันเทียบกันไม่ได้
อ่า
งั้นให้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ง่ายๆเลย โดย หลักการทั่วไปแล้วเนี่ย มันควรจะเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ใกล้ๆกัน
อ่า
เช่นกองทุนปลายทางน่าจะขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์สมมติ
Master Fund ขึ้นห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าสมมติ Master Fund ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์
ไอ อี ทีเอฟ
ไอ้ feeder บ้านเราที่ไปอ้างอิงเขาร้อยเปอร์เซ็นต์
บ้านเราเนี่ยแหละอ่าก็ควรจะขึ้น
เลยนะที่อ้างอิงตรงๆก็ควรจะขึ้นใกล้ๆกันคือห้า
อ่า อ่าไม่เกิน
ถ้าวันหนึ่งมันขึ้นไปเกิน สุดท้ายต้องกลับมาใกล้กัน
โอเค
หลักการมีแค่นี้เองง่ายๆเลยนะครับเหมือนเราไปซื้อหมูขีดนึงอะถ้าวันนึงไอ้หมูขีดนั้นราคาเท่ากับไอ้หมูหนึ่งโลมันไม่ใช่แล้ว
อ่า
ใช่ไหมอ่าเราก็เทียบได้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ครับดูง่ายๆเลย
อ่า ครับ
นะครับประมาณนี้ผมฝากไว้ก็ อี ที เอฟ เป็นกองทุนที่น่าสนใจนะครับน่าน่าสนใจและเป็นโอกาสในการลงทุนที่หลากหลายมากนะครับแต่อย่างน้อยเราต้องประเมินราคามันด้วยนะ
ครับ ครับ อ่าต้องประเมินราคาเป็นเอ่อไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเข้าไปปุ๊บโอ้โหราคานี้นานเลย
ประเมินราคาเป็นนะ คือบางช่วงอาจจะมีผลของแรงซื้อแรงขายในตลาดเนาะ
อ่าฮะ
อ่าแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเราต้องมีเลขพื้นฐานอยู่ในใจนิดนึง
ครับ
มันก็จะช่วยให้ปลอดภัยขึ้น
ใช่เพราะว่าจะได้ส่งเสริมการลงทุนด้วยเนาะไม่ใช่ว่าเราซื้อ อี ที เอฟ ไปแล้วก็เกิดสิ่งที่ไม่ดีเอ้ยขาดทุนจาก อี ที เอฟ มาทำให้แบบไอ้
ใช่
product เนี้ยมันไม่น่าลงทุนไม่น่าสนใจ
ใช่ จริงๆมันน่า
มันน่าลงทุนใช่
นะ ก็ก็อย่าไปสุดโต่งครับแบบโอ๊ตเอาหมดเลยดีสุดหรือแย่สุดฉันไม่เอาเลยไม่ไม่
ครับ
หาประโยชน์จากมันครับมันมีประโยชน์ให้เราเก็บเสมอ
ใช่ ครับ ครับ
ครับผมก็วันนี้
นี่เสร็จแล้วเหรอแล้วแล้วข้อมูลเราจะหายังไงพี่ติอย่างเรา Master Fund เนี่ย
อ๋อเวลาเขาออกมาก็จะมีหนังสือชี้ชวนเราไปอ่านครับง่ายๆ อ่านหนังสือชี้ชวนเขาจะบอกเลยว่ากองเนี้ยตั้งใจไปลงทุนกองชื่ออะไรแล้วเราเอากองชื่อนั้นไป
อ่า
search
ใน Google
search ใน Google
เจอ
หรือใน Yahoo Finance ก็ได้รู้ราคาเลย
อ๋อก็เราก็สามารถเอามากลับมาคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างที่ติว่าได้ว่าโอเค
อ่าพอพอคืนนี้สมมุติถ้าไปกองที่อเมริกาคืนนี้เขาบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ยิ้มแล้ว
อ่ายิงละอ่า
อ่าของเราก็ใกล้เคียงกันช่วงนี้
หรือถ้าของเราบวกมากกว่าเราก็ควรจะตัดสินใจว่าอาจจะทลาย
ทยอยทยอยเก็บกำไรหน่อยไหมแต่อาจจะไม่ต้องขายหมดเพราะเพราะบางครั้งกองของเราอาจจะมีจำนวนให้ซื้อน้อยไงคนมาแย่งกันซื้อราคาอาจจะขึ้นในบางช่วงก็ได้
อ่า อ๋อโอเคก็ได้จะเป็นอีก
ครับ
แนวทางหนึ่งเนาะในการที่จะเลือกลงทุน อี ที เอฟ
ใช่ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็เราสองคนขออนุญาต ลาไปก่อนเราพบกันใหม่ทุกๆวันศุกร์บ่ายสามโมงสามสิบนาที
ครับแล้วเดี๋ยว จะเอา investment ดีๆมาฝากเสมอครับแล้วเจอกันครับวันนี้
โอเคครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ